Let it, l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 et it, bang, bang. Bang, bang. Bang. Bang, bang.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูรถจักรยานไฟฟ้านะครับ เป็นแบบถีบได้นะครับ คือเป็นตัวนี้นะครับ แบบถีบได้แล้วก็ใช้ไฟฟ้ามอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันแล้วกันครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เห็นเขาว่าครับผมซื้อมาในราคาอยู่ที่ 7,600 นะครับ หน้าเป็นไฟตากลมนะครับ LED มีไฟเลี้ยวนะครับ มีตะกร้า ยางน่าจะเป็นขอบ 10 นิ้วนะครับ มีโช้คหน้าด้วยครับ ก็ หน้าจอก็จะเป็น LED เหมือนกันนะครับ เป็นแบบกลม มือข้างนี้จะเป็นปรับระดับนะครับ ปรับความเร็ว ว่าวิ่งได้ 20 กิโลเมตรก็จะตัด เบอร์ 2 ก็ 30 กิโลเมตรก็จะตัดครับ อันนี้ก็น่าจะแรงสุด เบรกนะครับ สองข้าง นี่เปิดไฟสูง ไฟต่ำ เป็นเปิดไฟหน้านะครับ ไม่ใช่ไฟสูง นี่ไฟเลี้ยวนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นแตรนะครับ ที่นั่งนะครับ สองที่นั่ง โช้คนะครับ ตัวนี้โซ่นะครับ เวลาหมุนล้อหมุนโซ่ก็จะไม่ได้ทำงานครับ อันนี้ไว้ถีบสำหรับปั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟครับ ไฟท้าย ไฟท้าย เปิดปุ๊บก็จะติดนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ รถจักรยานไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะมีที่ใส่กระจกด้วยนะครับ ใส่กระจก ตะกร้าก็จะเป็นแบบออกแนวแม่บ้านแม่บ้านหน่อย ตรงพวกนี้ ไว้สำหรับแม่บ้าน ไปจ่ายตลาดนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนทำความเร็วนะครับ ว่าจะอยู่ได้ที่เท่าไหร่ หน้าจออาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ผมเปิดเบอร์3เลยนะครับ หน้าจออยู่ สูงสุดอยู่ที่ ตอนนี้ขึ้นมา35แล้วครับ ที่ระยะทาง ใกล้ๆนะครับ ตามความเร็วก็ได้35นะครับเท่าที่เห็น35 37ครับ37นะครับสูงสุดก็37นะครับ หน้าจอ LED นะครับ นี้จะเป็นตัวกิโลนะครับ ว่า ตอนนี้คุณวิ่งไปกี่กิโลแล้วแต่อันนี้ไม่ได้รวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้เข็มไม้นะครับ วัดรอบเป็นแบบดิจิตอล วัดแบต นี้เปิดไฟอยู่นะครับไฟหน้า พอปิดปุ๊บก็จะดับ ครับก็ รีวิวแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากรถจักรยานไฟฟ้า